สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galactic Peace Studio นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเก็บไคเบอร์ 5 อันนะครับผมโอเค แค่คอร์ซังแม่งก็อย่างเยอะแล้วอะที่แม่งไม่ได้เก็บอะไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย โอเคงั้นเราไปกันดีกว่าไป มันมีตุ่มไว้เพื่ออะไรวะ <laughs> มันมีกล่องไว้เพื่ออะไรอะกูอยากรู้แค่เนี้ย มีกล่องไว้เพื่ออะไร มีอะไรให้กูเก็บข้างบนหรือเปล่าไม่มีเนาะแล้วเราไปข้างนอกกันเลยดีกว่าไป โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะไปไหนก่อนดีเราจะไปไหนดีอันนี้เราเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะเราก็ลองเข้าที่นี่แป้งไปให้หมดเลยแล้วกัน ไอ้ตรงเนี้ย บาร์ใหญ่ใช่ไหม ใช่บาร์ใหญ่จริงๆด้วย ไอ้เหี้ยในนี้ไม่มีแล้วอะไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมมีแต่คนให้ไปคุยโอเคไม่คุยแล้ว หลบไปดิ เฮ้ย เฮ้ยในนี้เข้าได้ไหนดูซิอันนี้เราเข้ามาเก็บหรือยัง อะไร ของเกะกะละเนระนาเอาไปเอาไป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  ไม่มีในนี้ไม่มีอะไรโอเคเอาออกได้มาทำร้ายข้าวของเขาแล้วก็ออกไปเลยนะ <laughs> โคตรนิสัยเสียโอเค ในนี้มีอะไรหรือเปล่าน่าจะมีข้างบน แต่เราไปข้างบนก่อนเหมือนเห็นแบบแวบ แบบแวบแบบแดบเลย ตรงนี้ก็มีว่ะไปทางนี้ก่อน นั่นไงนั่นไง ทางนู้นน่ะอย่างไกลไอ้เหี้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เดินภาพตั้งนานนี่ไงฮะ ปรึ๊ด นี่มัน quest แบบเล็กๆน้อยๆนี่หว่า อีกอันนึงอยู่ไหนวะ อยู่นู่นเหรอ อยู่นู่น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 นู่นนู่นนู่น งั้นแง วิ่งแบบ The Flash วิ่งแบบ The Flash เอาไคเบอร์มาไอ้เหี้ย เย้ Community Service ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วโอเค ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน โอเคขาดอีก3ไม่ใช่ทางนู้นที่ไปทางนู้น นี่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 ไอ้นี่อะไรอ่ะ ขับยานใช่ไหมเฮ้ยลองดิลอง โอ้โห7 วิ ถ้า7 วิเราจะได้ Kyber Bridge มา โอเคไอ้นี่แม่ง การแข่งขันได้เริ่มขึ้นละ ไป ปึง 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 ไอ้เหี้ยไม่ทัน ไม่ โอเคออกก่อน แสดงว่ามันต้องมียานที่กูขับใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันต้องมียานที่กูขับดิเชื่อกู แต่ไม่ใช่เร็วๆเนี้ย <laughs> แถวเนี้ยแถวเนี้ย แถวเนี้ยมัน Hook Glider มันไปแล้วอันนี้เราไปแล้วตีมึงตกลงไปเลยได้ไหม เฮ้ยเหี้ยกูจะตกเองไอ้สัตว์ไม่เอา ไอ้ตรงนั้นอะไรตรงเราไปเก็บอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมาแข่งแล้วกัน เงี้ยวนู่นนู่นนู่นเจอแล้วนี่ไง แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย <laughs> ของหายากมาเก็บยากเสมอไอ้สัตว์ โอ้มันมีทางขึ้นอยู่ แล้วไปยังไงอ่ะ เฮ้ย มีทางขึ้นมันมีทางขึ้นแล้วทางขึ้นอันนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้โหไอ้นี่ขึ้นอันนี้ได้คือไปต่อนู้นได้เลยอ่ะแล้วกูจะไปยังไงอ่ะประเด็น ดูก่อนนะดูก่อนนะดูก่อนนะ เฮ้ มันต้องมีที่ปีน ดูแล้วสูงอย่างนี้ หลังคาไอ้เหี้ยมีแค่ทางเดียวมันคือหลังคาเท่านั้นแหละไปไปไป ขึ้นหลังคา กลับไปทางเดิมมันต้องกลับไปทางเดิมจริงๆอ่ะ นี่นี่นี่ เราต้องขึ้นไปให้สุดก่อนแล้วก็ไปแบบเหมือนหลังคาคราวที่แล้วอะที่แบบ ไอของที่เราต้องการแม่งอยู่ใจกลางเลยไอ้สัส <laughs> นี่ปีนไม่ได้อันนี้ปีนไม่ได้ไอ้เหี้ย นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้ย ทางนู้น ทางนู้นทางนู้น นี่ทางนี้ ปึ๊บมาปึ๊บ ต้องโดดดีๆอ่ะโดดมั่วมึงตายนะเนี่ย <laughs> ปั๊บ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  นี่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 อย่างนี้เลยอย่าตกนะไอสัตว์ตกนี่มึง ฉลองเฮฮาปาร์ตี้ได้เลยนะเนี่ย นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้โอ้ย เราจะไม่เอาทางนู้นนะเราไปเอาทางนู้นก่อน ไอ้เหี้ยขึ้นมายังไงวะคำถามคือกูจะขึ้นมาทางนี้ยังไงไอ้เหี้ย โอ้โหเย็ดเข้มันต้องขึ้นอย่างที่กูขึ้นนั่นแหละ <laughs> โอ้ยขายังสั่นไอ้สัตว์ โอ้ยขายังสั่นโอ้ย ตกแน่เหี้ย ขายังสั่นต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ เย็ดเข้ โอ้โห แค่กูมาเก็บไคเบอร์แล้วแม่งใครเอาไคเบอร์มาทิ้งเรี่ยราดอย่างงี้วะไอสัตว์ โอ้โห เอาแลนดิส บีฮาวเวอร์โอ้ยเหี้ย ขากลับแม่งกลัวชิบหายเลย โอเคได้2 3 2 3 323อันแล้วโอเคขาดอีก2นะอีก2อันนั้นอีกอันนึงไอ้ตรงริมระเบียงอ่ะไอ้ตรงริม กลับยังไงอ่ะ <laughs> ดูหน้าผมด้วยผมจะกลับยังไงอ่ะครับ ไม่เห็นยากเลยเหี้ยเปลี่ยนร่างก็จบเรื่องแล้ว พอเปลี่ยนร่างปุ๊บ เปลี่ยนเป็น เรย์ เปลี่ยนเป็นเรย์ปุ๊บก็ใช้ไกลเดอร์
I can handle myself.
ไปเลย
This will fetch me a fair few portions.
Up and up in you school you บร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  โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว วู้ฮู้ โอเคมันต้องอันนี้นะทิ้งก่อน โอเคแล้วเราก็ต้องหายาน speeder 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 จากตรงเนี้ยไปทางนู้นอ่ะมึงต้องใช้ยาน speeder จริงๆละเพราะว่า อะไรวะเพราะว่ามึงอ่ะต้องใช้ในการแข่งกับเวลาเพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมึงจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> มันมียาน speeder อยู่ใช่ไหมนี่ไง ต้องให้เลขับเว้ย เอาเลย เนี่ยกูขี่อยู่เนี่ย1 2ไป เนี่ย เอ้ยได้ไคเบอร์แล้วโอ้ นี่แหละมันต้องชาญฉลาดอย่างนี้ไงแหละครับ <laughs> โอ้ยเยี่ยม ได้ไคเบอร์มาแล้ว Driver อูสกูสดีฟเย้325แล้วครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมโอเคไปกันได้แล้วไอ้สัตว์